สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับได้ นักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วน แต่ละส่วนเท่ากันหรือไม่ รูปนี้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่ระบายสีส้ม เขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ ระบายสี1ส่วนจากทั้งหมด3ส่วน เขียนแสดงด้วยเศษ1ส่วน3ค่ะ ส่วนที่ระบายสีเหลือง เขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ ระบายสี2ส่วนจากทั้งหมด3ส่วน เขียนแสดงด้วยเศษ2ส่วน3ค่ะ แถบจำนวนนี้ระบายสีแสดงจำนวนอย่างไรคะ ระบายสีส้มเศษ1ส่วน3ระบายสีเหลืองเศษ2ส่วน3ระบายสีทั้งหมดเศษ1ส่วน3บวกเศษ2ส่วน3เท่ากับเศษ3ส่วน3นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูรูปนี้ค่ะ รูปนี้แบ่งเป็นกี่ส่วน แต่ละส่วนเท่ากันหรือไม่คะ รูปนี้แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ ระบายสี4ส่วนจากทั้งหมด4ส่วน เขียนแสดงด้วยเศษ4ส่วน4นะคะ แล้วถ้าเพิ่มแถบที่ระบายสีอีกล่ะคะ ส่วนที่ระบายสีทั้งหมด เขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ มีแถบแสดงจำนวนอยู่2แถบ แต่ละแถบแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ระบายสีทั้งหมด4ส่วน ดังนั้น ระบายสีทั้งหมด เศษ4ส่วน4บวกเศษ4ส่วน4เท่ากับเศษ8ส่วน4นะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ มีแถบแสดงจำนวนทั้งหมด5แถบ แต่ละแถบแสดงจำนวน1ค่ะ ดังนั้น ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดแสดงจำนวน5นั่นเองค่ะ แล้วรูปนี้ล่ะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ มีแถบแสดงจำนวนทั้งหมด 5 แถบ แต่ละแถบแสดงจำนวนเศษ2ส่วน2ดังนั้น ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดแสดงจำนวนเศษ2ส่วน2บวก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 เศษ2ส่วน2เท่ากับเศษ10ส่วน2เศษ10ส่วน2เท่ากับ5นะคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรว่าเศษ10ส่วน2เท่ากับ5เดิมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดแสดงจำนวน5เมื่อแบ่งแต่ละแถบออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดจึงแสดงจำนวนเศษ10ส่วน2ดังนั้นเศษ10ส่วน2จึงเท่ากับ5นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยเศษส่วนใดคะ มีแถบแสดงจำนวนทั้งหมด4แถบ แต่ละแถบแสดงจำนวนเศษ3ส่วน3ดังนั้น ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดแสดงจำนวนเศษ3ส่วน3บวกเศษ3ส่วน3บวกเศษ3ส่วน3บวกเศษ3ส่วน3เท่ากับเศษ12ส่วน3เศษ12ส่วน3เท่ากับ4นะคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรว่าเศษ12ส่วน3เท่ากับ4เดิมส่วนที่ระบายสีทั้งหมดแสดงจำนวน4เมื่อแบ่งแต่ละแถบออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีทั้งหมดจึงแสดงจำนวนเศษ12ส่วน3ดังนั้นเศษ12ส่วน3จึงเท่ากับ4นั่นเองนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนร่วมกันหาคำตอบไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนบอกเศษส่วนที่เท่ากับ6มา3จำนวน ตัวอย่างนะคะ 1เศษ30ส่วน5เท่ากับ6 2เศษ42ส่วน7เท่ากับ6 3เศษ60ส่วน10เท่ากับ6นักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่า ตัวส่วนของเศษส่วนทุกจำนวน หารตัวเศษได้ลงตัว และผลหารเท่ากับ6เช่น 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 หรือ 42 หารด้วย 7 เท่ากับ 6 มาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ เศษส่วนที่กำหนดให้เท่ากับจำนวนนับใด นักเรียนทราบได้อย่างไร ข้อ 1 เศษ 48 ส่วน 6 เท่ากับ 8 เพราะ 48 หารด้วย 6 เท่ากับ 8 ข้อ 2 เศษ 72 ส่วน 8 เท่ากับ 9 เพราะ 72 หารด้วย 8 เท่ากับ 9 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 เศษ 84 ส่วน 12 เท่ากับ 7 เก่งมากเลยค่ะ เพราะ 84 หารด้วย 12 เท่ากับ 7 นะคะ ข้อ 4 เศษ 51 ส่วน 17 เท่ากับ 3 เพราะ 51 หารด้วย 17 เท่ากับ 3 ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 เศษ 125 ส่วน 25 เท่ากับ 5 ถูกต้องนะคะ เพราะ 125 หารด้วย 25 เท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ สรุปบทเรียน เศษส่วนใดที่ตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัว เศษส่วนนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับได้
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมส่งงานที่คุณครูมอบหมายให้ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ